สวัสดีครับทีนี้ เราจะให้ดูนะว่าเราขาดที่ไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือ ไอเนี่ยก็คือถึงงานชิ้นที่5นะครับงานชิ้นที่5เนี่ยก็คือเป็นโลโก้ โลโก้ไอที่พอเราออกแบบเป็นงานดินสอเสร็จแล้วใช่ไหมไอเนี่ยจะเป็นโลโก้ที่ทำเป็นไฟล์ดิจิตอล งานชิ้นที่6มาสเตอร์สั่งยัง พวกเรานี่ โอเคแป๊บนึงขอเช็คก่อนว่า สั่งงานพวกเราถึงชิ้นที่เท่าไหร่ละ แล้วพี่อยู่ไหม
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
แล้วพี่ได้ลิงก์สอบของมาสเตอร์ยัง
สอบไปแล้วครับ ส่งไปแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะโอเค
ครับผม
โอ้งานล่าสุดมาสเตอร์ไม่ได้ตรวจดีนี่ว่าโธ่ มีใครยังไม่ได้ส่งบ้างงานล่าสุด ไอ้ที่มาสเตอร์ให้หัวข้อไปแล้วก็พวกเราไปทำมา ฮัลโหล เดี๋ยวมาจะเช็คเลยก็ได้1 2 3 4 5ส่งมา5คนงานชิ้นที่แล้วยังมีใครไม่ได้ทำบ้างอะ โอเคนั้นเดี๋ยวชิ้นที่6เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมาดูชิ้นที่ ผ่านมาดีกว่า นะครับ ตอนนี้นะคนที่ยังขาดอยู่ก็คือกรพัฒน์นะครับงานชิ้นที่5ไม่รู้ว่าเราทำแล้วนะทำแล้วยังนะครับก็คืองานชิ้นที่5เนี่ยจะเป็นงาน ที่เป็นโลโก้อาจจะเป็นไฟล์ดิจิตอลให้ทำใน Canva นะครับอันนี้ยังขาดอยู่นะกรพัฒน์ แล้วก็ระพีนะครับระพีส่งมาแล้วขาดชิ้นที่3แล้วก็ชิ้นที่5นะครับแล้วก็ขาดสอบซึ่งระพีก็สอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวชิ้น ระพี3 4นี้เอ้ย3 5เริ่มทำหรือยัง โล
ทำแล้วครับแต่ยังไม่ได้ตัดต่อคลิปพี่ครับ ไอ
อ๋อโอเคได้นั้นเดี๋ยวก็
คลิป ที่จะให้ present นะครับ
ได้นั้นก็เดี๋ยวส่งมาในแชทส่วนตัวก็ได้ผมตรวจดูให้นะครับ
ครับผม
ชนทิชา ขาดชิ้นที่5นะ แต่มาสเตอร์จำได้ว่าเราทำแล้วใช่ไหมทีเนี้ยเราเอางานชิ้นที่5ไปใส่อัลบั้มไว้ด้วยนะครับชนทิชา อัญชลีเอ้ย ไม่จำผิดคนอ่ะอัญชลีทำแล้วชิ้นที่5ชนทิชายังไม่ทำดีใช่ไหม ชนทิชา เอาไม่มาเหรอวันนี้ ชนทิชาไม่มา ชนทิชาไม่มาโอเคเดี๋ยวค่อยเช็คที่ท้ายคาบก็ได้ อัญชลีนะครับอัญชลี แล้วก็ทำชิ้นที่5แล้วนะถ้ามาสเตอร์จำไม่ผิดแล้วก็ส่งไปในลิงก์ในกลุ่มด้วย อภิรักษ์ครับงานครบครับว้าว ทักษิณงานครบครับ อัญชนา ชนาอยู่ไหม อ้าวอัญชนาไม่อยู่เหรอโอ้วันนี้ขาด2คน ขาด2คน ขาด อัญชลีถูกปะ อ๋ออัญชลีมาแสดงว่าขาดชนทิชา กับอัญชนานะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะว่าเราอ่ะส่วนมากก็ยังขาดงานชิ้นที่5อยู่ไม่รู้ทำเลยหรือยังแล้วทีนี้ ทำเลยในคาบครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานอกคาบอีกอ้าว let's do it คนที่ยังไม่ทำ เดี๋ยวเราจะเช็คชื่อกันท้ายคาบนะทุกคนแล้วทีนี้ คาบนี้เนี่ยเป็นคาบในการที่เราจะ ต้องเคลียร์งานทั้งหมดเลยแล้วก็ จะคุยเรื่องปัญหาการทำงานในแต่ละชิ้นก็ได้บอกมาสเตอร์ไว้นะครับ ตอนนี้ลงมือทำงานได้เลยนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะแค่ชวนคุยกับพวกเราเฉยๆเป็นคนเหงาๆชวนคุยเล่นๆ โอ้ เอาแบบธรรมดาดีกว่า นี่ดู
แบดบอย
sad boy ซอย boy ซอย bad
เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยมันดีเจนี่ว่า
ครับ ท่านสมาชิก
โอเคนะทุกคนก็ไปทำงานชิ้นที่5แหละที่เห็นว่าขาดอยู่ เดี๋ยวมาสเตอร์จะตรวจชิ้นที่6ไปด้วยเลยก็แล้วกัน ตรวจมาในคาบนี่แหละ สแกน มีใครได้ออกไปไหนบ้างเนี่ยช่วงนี้ นี่อยู่พวกเราอยู่แต่บ้านเครียดเลยไม่ได้ออกไป ทำกิจกรรมเลย โอเค เดี๋ยวขอ share screen สักหน่อย อ๋อตกใจหมดนึกว่างานหาย รู้สึกนี่เราจะทิ้งไฟล์เอาไว้ให้ละพี สำหรับคนที่ลืมนะงานชิ้นที่5เนี่ยชิ้นที่5ก็คือ ให้เราออกแบบโลโก้ข้ออิสระหรือว่าเอาโลโก้ที่เราทำในงานชิ้นที่ จำไม่ได้ว่างานโลโก้เนี่ยอยู่ชิ้นที่2หรือ3เนี่ยแล้วเราก็เอามาออกแบบในโปรแกรม Canva นะครับ แสดงว่าพวกเราก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเนอะแต่ว่าแค่พวกเรายังไม่ทำนั่นเองคือส่งมา2คนนะครับ ก็ในคาบนี้เราก็มีเวลาก็ไปเคลียร์กันเลยครับ เดี๋ยวถ้าทำแล้วงงตรงไหนเดี๋ยวมาสเตอร์จะ ดูให้นะครับทีนี้ ก็ อันนี้จะไม่เรียกว่าเชิงตรวจหรอกจะเรียกว่า มา ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นดีกว่า จริงๆการออกแบบอะไม่มีคำว่าผิดหรอกก็แค่ ยังไงดีอะ บอกไม่ได้นะว่าใครผิดไม่ผิดอะแต่ว่าเป็น ทัศนคติของ ผู้คอมเมนต์ดีกว่าว่า ถ้าออกแบบอะควรจะออกแบบแบบนี้มากกว่านะครับ อันนี้ไม่ได้จัดนะครับแต่ว่าก็แค่รู้สึกว่า ถ้าเราสามารถออกแบบได้พัฒนาขึ้นมันก็อาจจะดีได้มากกว่านี้นะครับ โอ้โห เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ อันนี้ของใครเนี่ยไอ้ บาวานสีชมพูเนี่ย
ผมเองครับเลขที่หนึ่ง
เลขที่หนึ่งเหรอทีนี้เราอาจจะต้องคำนวณเรื่องอันนี้หน่อยเรื่องสเปซด้านข้างคือโลโก้มันดูเล็กไปนิดนึงแต่จริงๆมันไม่ใช่ปัญหาหรอก
ครับ ครับครับ
อืม เอาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างบนก็ได้ เฮ้ยอันนี้ดีกว่า อ่ะอันนี้คือที่เราส่งอ่ะก็โอเคละเดี๋ยวเราก็บีไฟล์ของเรามาก็กันแต่อันนี้ถือว่าเป็น คอมเมนต์จากมาสเตอร์ก็แล้วกันว่าถ้ามาสเตอร์ออกแบบจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโหดร้ายมากเลยนะเสียบหลอดเข้าไปในปลาวาฬเลยอะ เนี่ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า อ้าว มีใครไม่มีงานค้างอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ ฮัลโหล
ผมคนหนึ่ง
อ๋อเราเปิดซูมไว้แหละแต่ว่าก็ไปใช้ชีวิต ตามสบายเลยถ้าไม่มีงานค้างอะไรครับ หรือว่าชวนมาสเตอร์คุยก็ได้ครับมาสเตอร์ก็ ช่วงนี้ก็อยู่ห้องคนเดียวไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ถ้าจะชวนคุยมาสเตอร์ต้องเอา record ออกก่อนครับ
โอเคครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ ว่าไง จัด stop ไปแล้ว การเมือง สังคม สถาบัน มาเอา record ออกแล้วมาจัดมา เฮ้ย ประมาณนี้แหละ แต่ว่า เอ้ยมันอ้วนไปหน่อยวะลงไหน อ่ะพอได้แล้วแต่ว่า หลอดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาไหนเห็นว่าจะชวนคุยไม่เห็นชวนคุยเลย เร็วชวนคุยเร็ว
ลายสมองคนมันทำร้ายร่างกายจมมันทำขมขื่นใจยับพังจงช่วยกันกำจัดมันช่วยกันช่วยกันยาบ้ายาบ้า
อะไรเปิดอะไร
ยาบ้ายาบ้า
เปิดอะไร
ตัว แรปเอกแรปเอก หล่อเท่หล่อเท่
ยาบ้า ยาบ้า ยานรก โจ้ โจ้ ต่อแล้วมาเถอะไม่มีแล้ว
โถ <laughs> เฮ้ยจริงๆคาบนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันก็ให้เราเคลียร์งานเฉยๆ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แต่ว่าต้องเคลียร์งานให้เสร็จไงครับคาบนี้ ใครค้างนะโอ้ตามไปถึงบ้านเลย แล้วก็ติดรูปประยุทธ์หน้าบ้าน จะไม่ถอดจนกว่าจะส่งงานให้ครบ
โหดร้ายมาสเตอร์โหดร้ายอ่ะทำงั้นอ่ะ
เออโหดร้ายอะแบบ ทารุณมากเลยอะถ้าทำอย่างนั้น ดิ้นตายเลยอะบอกเลย
แปดเปื้อนบ้านแปดเปื้อนเลยงั้นอะ
โอเคเรียบร้อย เฮ้ยทำไมมันให้จ่ายตังค์เนี่ย จ่ายและดาวน์โหลดโอ้โห จ่ายเว้ย ส่งกลับไปที่เดิม ไปส่งกลับไปไม่จ่ายตังค์ เสียตังค์ เฮ้ยดูดีขึ้นเยอะเลยเห็นเปล่า เดี๋ยวจะส่งคืนเป็นลิงก์แบบนี้แหละ นะ ไหนไหนลายต่อไป ออกมา มีใครมีปัญหาเรื่องการทำงานไหมครับ โอ้เงียบเลย เอ้าลูกตาหายอ๋อนี่ไง
ผมน่ารักป่ะครับผมน่ารักไหม
อืมอันนี้อะไรนะหัวข้ออะไรนะ ฟุ้งฟริ้งใช่ปะ
อยากได้โลโก้น่ารักน่ารักครับฟุ้งฟิ้งสุดสวิงลิงโก้
โอ้ เออ เดี๋ยวก็
แล้วมันมีเขาวิบวับด้วยผมจำได้วิบวับวิบวับ
โอเค วิบบ๊อบวิบบ๊อบ <laughs> ไอ้ตีความได้ดี โอเคทีนี้ก็ไม่ต้องแก้ละ วิบวับจริงอันนี้ก็ขนมปัง โอเคดูมินิมอลดี ใช่เอออันนี้มีหัวข้อมินิมอลด้วยไอ้พวกเราไอ้แม่งอัจฉริยะว่ะ ไอ้สองคนนั้นไปไหนอ่ะมีเขาได้ลาไว้ไหม หรือว่าประท้วงไม่เรียนวิชามาสเตอร์แล้วบอกว่าไอ้ตอนอะไรก็ไม่รู้เรื่อง อืม ไอ้กระเป๋านี่มันมีแบบเอียงวะไม่มีใช่ไหม อืม
ไม่มีครับ
โอ้ อ่ะโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรชิ้นนี้แต่ว่า มันแค่ตัวโลโก้มันรู้สึกแบบหนักไปข้างหนึ่งอะแต่ว่า ก็ไม่ได้แย่นะมันดูแบบว่า มันดูแปลกดีแต่ว่าโอเคแหละ ชิ้นนี้โอเค แต่มันอาจจะตีความอย่างนี้ไงถ้าแบบมีปีกข้างเดียวอาจจะแบบ ปีกหักอะไรหรือเปล่าแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็ถือว่าโอเคชิ้นนี้ อันนี้คือถ้าคอมเมนต์เนี่ยในเชิงว่าจะเอาไปใช้จริงไงต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าโอเคละ โอเคแสดงว่างานชิ้นนี้ทุกคนไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ช่วยบีฟไฟล์เป็นใส่ลงในอัลบั้มด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่ามาสเตอร์ก็แก้ไปแค่ชิ้นเดียวมั้งชิ้นที่เป็น ปลาวาฬเฉยๆแล้วก็มี2คนนะที่ยังไม่ได้ส่ง ไอ้พวกเราส่งงานชิ้นที่5แล้วเนี่ยนี่ไอ้ชิ้นเนี่ยส่งมา2คนเองตอนนี้
มาสเตอร์ครับแล้วไอ้ที่เป็นขนมปังมันผ่านเหรอ
อันไหนอะ
ออกแบบโลโก้ขนมปังอะครับ
เราได้หัวข้อว่าไงนะ
อ๋อขนมปังอะครับ ออกแบบโลโก้ขนมปังยังไงก็ได้
อ๋อ ก็ผ่านก็คืองี้ ทำไมถึงผ่านอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้โลโก้ที่มันเป็นพวกร้านอาหารอ่ะคือเขาแบบ ไม่ได้สนใจตัวโลโก้ขนาดนั้นอ่ะเขาจะสนใจว่าอ๋อมีขนมปังอย่างนี้แสดงว่าร้านขนมปังแสดงว่าเขาอ่ะสามารถรับดูได้ว่านี่คือร้านขนมปัง ซึ่งถ้าเราอ่ะออกแบบให้มันแบบยากเกินไปเขาจะไม่รู้ว่าร้านนี้คือร้านอะไร มันก็เลยผ่านนะครับ ทีนี้
มาสเตอร์ผมหาเขากระทิงไม่เจอ
อะไรนะ
เขากระทิงอ่ะผมหาไม่เจอ
เขากระทิงเหรอ เอ้ยใช้เขาควายได้มีควายอยู่มีดันเซอร์จำได้ว่ามีควาย
เอามาแต่เขาอ่ะมาสเตอร์เพราะว่า
เออเอามาเอา
มันต้องมีมงกุฎอีกอ่ะ
งี้เอาควายมาเสร็จใช่ไหมเอาควายไปด้านหลังสุด แล้วก็เอาอะไรก็ได้ที่เอาอะไรก็ได้มาทับตัวควายไว้นั่นแหละ
อักษรได้ป่ะมาสเตอร์
อักษรอ่ะได้ อันนี้
อักษรทับควายอย่างเงี้ย
เออทับควายไปเลย
อ๋อมันมีนี่อยู่
เช่นประยุทธ์อะไรเงี้ย
นั่นไง นั่นแหละ ตัวแทนแห่งความ
ได้ได้
ต้องเขา
โอ้ย record อยู่นี่หว่าผมหมายถึง ประยุทธ์ที่เป็น
ไอ้ลุงข้างบ้านครับ
ไม่น่า
ลุง
ลุงข้างบ้าน
ทันไม่น่าทัน
ข้างบ้านลุงข้างบ้านบ้านนะ
ไม่น่าจะทันไม่น่าจะทัน
ใช่
เออ
นะเพื่อนนะ
ไม่น่าจะทันแล้วหมายถึงลุงข้างบ้านแหละนะทุกคนอาจจะคิดมากเกินไป
เอ้ยลุงข้างบ้าน
โอเคเมื่อกี้แล้วพี่ถามใช่ไหมเรื่องไอ้ โลโก้ขนมปังเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
โอเคผ่านผ่านผ่าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วพี่ไปเคลียร์ชิ้นเก่าดีกว่า ไอ้ชิ้นใหม่นี้ก็ไม่เป็นไร
กำลัง ทำอยู่ครับกำลังทำอยู่
เออทำเลยทำเลยทำเลย เออแล้วคนที่ขาดนี้เขาเข้ามาใหม่ไหมไม่เข้ามาใช่ไหม เฮ้ยเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวมาสเตอร์ ไม่ record ละแล้วก็ เดี๋ยวจะพูดตัดจบห้องเลยแล้วก็เดี๋ยวก็ ไม่ record โอเคนะ
ครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับ ก็ นั้นเดี๋ยวใครมีปัญหาเดี๋ยวเราก็มาคุยกันในไลน์นะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ขอตัดห้องก่อนเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเราเข้ามาใหม่นะครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ